อ้าวครับเฮียเกตเองรายการพากินพาเที่ยวนะครับสร้างความสุขให้สังคมครับวันนี้เฮียเกต กำลังจะทำกับข้าวนะครับอาหารทานกันสรุปว่าวันนี้เราได้ปลาแปะเชียตัวใหญ่มาสังเกตนะครับตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มากนะครับ เราก็จะเตรียมการนึ่งนะจะนึ่งซีอิ๊วจะนึ่ง เต้าเจี้ยวนะจะนึ่งเต้าเจี้ยวแต่ปรากฏว่า อะไรครับใส่จาน ใหญ่นะครับ มันไม่ลงครับ มันใหญ่มาก นะมันใหญ่มากเกินไป ตัวมันใหญ่มากก็เลยเดี๋ยวจะ นึ่ง ใส่เป็นถาด อย่างนี้เพื่อให้มันลงได้ นะครับ เป็นถาดเลยครับต้องนึ่งเป็นถาดแบบนี้ถึงจะให้ลงได้ถ้าเป็นจานแบบนี้ครับขนาดจานใหญ่สุดแล้วนะครับ ใส่ไม่ได้ครับ ต้องนึ่งเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปว่า เราจะปรุงแบบไหนใส่อะไรบ้างโอเคนะครับ จ้าเวลาจะนึ่งปลาเฮียก็เอาซึ้งวางลงไปเพื่อจะดับกลิ่นคาวเฮียก็จะใส่ต้นตะไคร้ลงไป1ต้นหรือ2ต้นเพื่อจะดับกลิ่นคาวปลานะจ๊ะ เพื่อให้ไอน้ำเข้าไปดับคาวปลาอีกทีจ้ะ ตั้งให้น้ำเดือด เรามาดูส่วนผสมนะครับที่ว่าเราจะ นึ่งปลานะครับดูส่วนผสมนะครับเรามีอะไรบ้างเรามีขิงซอยนะครับแล้วก็มีพริกซอยพริกเขียวสีเขียวสีแดงสีแดงนะครับเพื่อให้มันสวยงามแล้วเราก็มีอะไรอีกครับเรามีผักชี นะครับเรา มีผักชีเรามีรากผักชีนะครับ ขาดไม่ได้คือรากผักชีนะครับรากผักชีก็เอาไว้รอง ตัวปลานะครับเพื่อให้เพิ่มความหอมและนี่ก็คือ เต้าเจี้ยวนะครับนะเราจะนึ่งเต้าเจี้ยวต้องมีเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็ ผงรสดีนะครับ น้ำมันหอย นะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนะ ครับนี่เฮียก็ เอาส่วนผสมนี้ลงไปเลย ผงรสดีใส่ลงไปนะครับผงรสดีใส่ลงไป ผงรสดีใส่ลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปนะครับซีอิ๊วขาวใส่ลงไป น้ำมันหอย นะครับน้ำมันหอยใส่ลงไป นะครับ ใส่น้ำมันหอยให้หมดเลยนะได้ไม่หมดเดี๋ยวก็ปาดลงไปอีก แล้วก็ขาดไม่ได้น้ำตาล นะครับ น้ำตาล แล้วก็ลองชิมดูก่อนว่ามันหวานเกินไปไหม นะครับแล้วก็ น้ำปลา นะครับใส่น้ำปลาลงไปนะ ทีนี้จะทำไงให้ส่วนผสมมันเข้ากัน นะ จะให้ส่วนผสมมันเข้ากันก็ต้องใส่น้ำลงไปก่อนนะครับใส่น้ำผสมน้ำลงไปหน่อย ผสมน้ำลงไปหน่อยแล้วก็คนครับ คนให้เข้ากัน เพราะเดี๋ยวเราจะไปราดที่ตัวปลา นะครับเดี๋ยวไปราดที่ตัวปลา ส่วนผสมนี่ เอาใส่ทั้งหมดนะครับ แต่ต้องชิมก่อนนะ ชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่านะครับเราก็ต้อง ให้รสมัน เข้มข้นนิดนึงเพราะว่าถ้ารสมันไม่เข้มข้นรสมันไม่จัดพอไปโดนปลานึ่งในตัวปลานึ่งมันจะมี เขาเรียกว่าน้ำนะฮะจะมีน้ำที่ปลานึ่งอยู่ในตัวปลา พอน้ำตัวปลามันลงไปถ้าเกิดว่ารสไม่จัดมันก็จะจืดรสชาติก็จะเจือจางลงไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้ต้องชิมก่อน ต้องชิมก่อนนะผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ ลงนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนลงนึ่งกัน นึ่งปลาเสร็จแล้วก็ เอาน้ำนี่ลงไปราดแล้วก็ปิดฝานะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคผสมให้ดูก่อน โอเคเรามาดูปลานะครับตัวโตของเรานะฮะ นึ่งสุกพอประมาณแล้วนะครับสุกพอประมาณแล้วสวยงามแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงครับ เราก็เตรียมส่วนผสม นะครับเตรียมส่วนผสมของเราที่เราเตรียมไว้ มีอะไรบ้างนะครับน้ำซอส ที่เราปรุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ ราดลงไปครับเห็นว่ารากผักชีอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับมันจะหอมมากนะครับอ้าวราดไปที่ตัวปลาจ้ะ น้ำซอส ราดไปที่ตัวปลา พอน้ำซอสราดไปที่ตัวปลาแล้วทำไงต่อ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยจะแนะนำว่านึ่งปลานะครับ ต้องนี่ครับพริกไทย พริกไทยครับ พริกไทยใส่เยอะๆเลย พริกไทย นะครับหยอดพริกไทยลงไป พริกไทย ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ใส่พริกไทยลงไป ใส่พริกไทยลงไปเสร็จแล้วทำไง เอาอะไรลงก่อน ขิงครับขิง โรยลงไป ขิงโรยลงไป ตามด้วย นะถ้าเป็นสูตรจีนอย่างเดียวเขาจะใส่เฉพาะขิงเต้าเจี้ยว นะครับแต่จะไม่มีพริกนะถ้าเป็นสูตรจีนโดยแท้แต่ทีนี้เฮียเป็นลูกผสมนะ เตี่ยเป็นคนไทยเตี่ยเป็นคนจีนแม่เป็นคนไทยนะครับก็ ใส่พริกด้วยนะเพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความสวยงามใส่ลงไป ขิงใส่ลงไปให้หมดเลย นะ โรยลงไป นะครับ ใส่ขิงเลยลงไป ใส่ขิงเลยลงไป นะครับสวยงาม แล้วตามด้วยอะไรตามด้วยต้นหอมผักชีจ้า ต้นหอมผักชีโรยลงไป นะครับต้นหอมผักชี หอมผักชีนะใส่ลงไป ให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วทีนี้ทำไงครับนะทีนี้ทำไง เราก็ ปิดฝา นะครับปิดฝา แล้วรอสักแป๊บหนึ่ง นะครับรอสัก ประมาณสัก10 นาทีก็เรามาเปิดฝาดูกันนะครับ อ้าวเฮียเกตเองนะครับ ทำอาหารทำกับข้าว นะครับ มาทานกันนะครับ มาเปิดฝาซึ่งดูซิ ว่าหน้าตาเป็นยังไงปลานึ่งของเรา โอ้โห น่าทานมากดูครับชมครับ ควันขึ้น สวยงาม นะครับ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะครับ น่าทานจริงๆสุดยอดเลย นะปลาแปะเชีย ของเรา ตัวใหญ่โตมโหฬาร โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทานกันว่าอร่อยขนาดไหนนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ อ้าวจ้าขอแก้ข่าวนะจ๊ะ แก้ข่าวนิดนึงเพราะว่า ตัวนี้เขาเรียกว่าเต่าเต้ยนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่นะครับเป็นปลาตัวใหญ่ถ้าแปะเชียร์มันจะตัวเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็ เพิ่มไฟเข้าไปอีกนิดนึง เต่าเต้ยจ้ะ สวยงามน่าทานมากรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับเรื่องฝีมือทางด้านทำกับข้าวนะครับ บอกได้เลยครับเฮียเกตรายการพากินพาเที่ยวไม่เคยเป็นรองใครในปัตตภีจ้ะอันนี้ confirm นะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทานกัน น่าทานไหม กดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจรัวๆครับน่าทานมากตัวใหญ่มาก สุดๆเราปิดแก๊สนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปทานกัน